สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็เป็นตอนส่งท้ายเรื่องราวของ ราหูที่กำลังจะโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ก็ มาดูกันว่าเมื่อราหูกลับบ้าน เราจะต้องรับมืออย่างไรครับทุกท่านก็ได้ติดตามเรื่องราวผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูมาจนถึงตอนสุดท้ายนี้ แต่ละท่านก็คงได้มองเห็นภาพแล้วว่าเมื่อราหูโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ทิศทางครรลองชีวิตของแต่ละลัคนาราศีของแต่ละท่านนั้น จะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการที่ราหูมาสถิตที่ราศีกุม ซึ่งก็เป็นราศีที่ราหูได้มาตรฐานเกษตราธิบดีถึงแม้ว่าที่มาของราหูจากนิทานโหราศาสตร์ที่ผมได้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วใน เรื่องราวของราหูในตอนแรกนั้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราอาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ในการคำนวณเพื่อหาเส้นทางโคจรของราหูตามหลักการของ โหราศาสตร์ไทยนั้นก็จะมีที่มาหรือมีจุดตั้งต้นที่เราสามารถสืบทราบได้ชัดเจนโดยอ้างอิงมาจากหลักวิชาทางดาราศาสตร์ ซึ่งการคำนวณหาตำแหน่งแล้วก็เส้นทางโคจรของราหูนั้นก็เป็นการหาค่าที่ได้จากการคำนวณจุดตัดบนเส้นทางโคจรรูปวงรี2วง ซึ่งวงรีทั้ง2วงนั้นก็ไม่ได้ตั้งอยู่บนระนาบเดียวกันนะครับซึ่งจะขอทบทวนนะครับขอทบทวนเพราะว่าเคยเล่ามาหลายครั้งแล้วให้ผู้ที่ได้สนใจเรื่องราวของราหูจะได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง วงรีแรกก็เป็น วงรีที่เรามองในฐานะที่ เราเป็นมนุษย์ที่ยืนอยู่บนพื้นโลกเมื่อเราแหงนมองก็จะ เห็นว่าพระอาทิตย์มีการเคลื่อนที่เป็นวงรีรอบๆโลกที่เรายืนอยู่หรือจริงๆก็คือเป็นโลกเรานะครับที่หมุนรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเส้นทางโคจรที่เรามองเห็นเป็นวงรีเราก็จะเรียกวงรีวงนี้ว่าราวิมักหรือว่าสุริยวิถี แล้วก็วงรีที่2ก็คือวงรีที่มนุษย์เรา มองเห็นพระจันทร์ที่โคจรอยู่รอบโลกซึ่งก็เป็นวงรีที่ เรามองเห็นอยู่เป็นประจำนะครับวงรีนี้เราจะเรียกกันว่าจันทรมรรคหรือว่าจันทรวิถี เนื่องจากวงรีสองวงอย่างที่บอกว่าไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกันแต่จะเอียงมุมทำองศากันอยู่ ซึ่งทำให้เกิดจุดตัดขึ้น2จุดโดยหลักการทางโหราศาสตร์ก็กำหนดให้จุดตัดที่อยู่บริเวณด้านบนหรือว่าด้านเหนือ เราจะเรียกจุดนั้นว่าเป็นราหู เราก็จะเห็นว่าที่มาของราหูที่ถูกนำมาใช้ในทางโหราศาสตร์นั้นนอกจากจะมีที่มาจากนิทาน อีกด้านหนึ่ง ราหูก็มีที่มาที่ตั้งต้นมาจากทางดาราศาสตร์เช่นเดียวกันกับดาวพระเคราะห์อื่นๆเพราะว่าเราสามารถที่จะคำนวณเส้นทางโคจรได้อย่างชัดเจนเพียงแต่ว่า จุดตัดนั้น ที่เราสมมุติให้เป็นดาวพระเคราะห์นั้นก็จะไม่มีมวลไม่มีสภาวะเช่นเดียวกับดาวพระเคราะห์ดวงอื่นๆแต่ก็เป็นตัวยืนยันได้นะครับว่าราหูที่ถูกนำมาใช้ในหลักวิชาโหราศาสตร์นั้นมีความสัมพันธ์กับวิชาดาราศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์รวมไปถึงหลักวิชาทางสถิติดังคำกล่าวที่กล่าวกันมาแต่โบราณนะครับว่าโหราศาสตร์กับดาราศาสตร์ก็จะเป็นเสมือนสองหน้าที่อยู่บนเหรียญเดียวกันราหูนั้นเมื่อถูกนำมาใช้ในทางโหราศาสตร์ไทยก็ ถูกจัดว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่แสดงอิทธิพล ในทางร้ายมากกว่าดีกล้าได้กล้าเสียบุ่มบาม เราจึงมีภาพจำของราหูที่ทำให้รู้สึกถึงความมัวมัวไม่ชัดเจนความมืดดำ การลุ่มหลงมัวเมาหรือสิ่งของอะไรที่เป็นสี เทาๆดำๆดังเช่นที่โบราณอาจารย์ท่านก็สอนให้เราท่องจำ เวลาไปเรียนวิชาโหราศาสตร์กันว่ามัวเมาทายราหูซึ่งก็จะทำให้เรานึกถึง เรื่องของบาปเคราะห์มากกว่าเรื่องของสุภเคราะห์แต่ในความเป็นจริงราหูก็เช่นเดียวกับดาวพระเคราะห์อื่นๆในทางโหราศาสตร์นะครับก็คือ มีทั้งด้านที่ดีมีทั้งด้านที่ไม่ดี แต่ด้วยภาพจำของราหูเมื่อมีการโคจรย้ายราศี ก็ เลยสร้างความวิตกกังวลให้กับผู้ที่สนใจในโหราศาสตร์หลายๆท่านที่ก็มักจะสอบถามกันเข้ามาว่าเมื่อราหูโคจรย้ายราศีแล้วจะต้องทำพิธีบูชาราหูพิธีสะเดาะเคราะห์พิธีรับส่งราหูหรือพิธีกรรมอะไรอื่นๆหรือไม่ หรือควรจะต้องทำตัวอย่างไร ดังนั้นนะครับเพื่อให้ท่าน ได้มีความเข้าใจมากขึ้นก็จึงขออธิบายรายละเอียดต่างๆเพื่อให้ผู้ที่ติดตาม ท่านจะได้ใช้วิจารณญาณตัดสินใจเอาเองนะครับว่าเมื่อราหูย้ายราศีแล้ว ท่านควรทำอย่างไรนะครับอันนี้เป็นวิจารณญาณของ แต่ละท่านนะครับจริงๆแล้วพิธีกรรมต่างๆนะครับที่พูดถึงที่ผ่านมานั้น เป็นส่วนหนึ่ง ในการศึกษาโหราศาสตร์ในส่วนที่เราเรียกกันว่าเป็นภาคพิธีกรรมก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการประกอบพิธีกรรมต่างๆทั้งทางด้านศาสนานะครับความเชื่อก็มีทั้งด้านศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือความเชื่ออื่นๆเช่นการทำพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์ การทำพิธีบูชาสะเดาะเคราะห์เป็นต้น ก็วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อช่วยเหลือป้องกันคุ้มครองผู้ที่คาดว่ากำลังจะประสบกับเคราะห์กรรม การนำภาคพิธีกรรมมาใช้ประโยชน์นั้นก็มีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับ แต่จะเป็นการนำมาใช้เพื่อประโยชน์โดยรวมของสาธารณชนโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เกิดการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนหมู่มากในสังคม เมื่อมีการพยากรณ์หรือมีการคาดหมายหรือกำลังจะมองเห็นว่า ได้เกิดเหตุการณ์ผิดปกติหรือใกล้จะเกิดภัยขึ้นในสังคมที่อาศัยอยู่หรือในบ้านเมืองนั้นๆเราลองถอยหลังจากปัจจุบันไปไม่นานนะครับแค่ 4-5 ปีก็จะเห็นตัวอย่างจากกรณีการเกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 ซึ่งส่วนหนึ่งทางภาครัฐก็ได้ร่วมกับทางภาคคณะสงฆ์ ในหลายๆพื้นที่จัดทำพิธีกรรมเพื่อช่วยปลอบประโลม สร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กับชาวบ้านร้านตลาดทั่วๆไป แต่ทุกท่านก็ต้องยอมรับนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเราสามารถผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้เพราะความสามารถ แล้วก็ความมีประสิทธิภาพของหน่วยงานต่างๆในระบบสาธารณสุขของประเทศเราตั้งแต่หน่วยย่อยๆที่เราควรจะต้อง เรียกว่าตบมือให้คำยกย่องนะครับก็คือตั้งแต่กลุ่มผู้ใหญ่บ้านกำนันอสม.จนไปถึงในระดับสูงๆในภาครัฐบาล ที่ช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 มาได้ก็ไม่ได้เป็น เรื่องราวของการที่เราไปทำภาคพิธีกรรมแต่อย่างใดนะครับอันนี้ต้องยอมรับกันในจุดนี้ก่อนคราวนี้เราลองมองย้อนหลังไปให้ไกลนะครับอีกประมาณ 170 หรือ 180 ปีที่แล้วในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่ 3 ใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะทราบว่าในช่วงนั้นเกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงเป็นไหวาตักโรคหรือเราเรียกกันว่า โรคห่าซึ่งจะมีชื่อเรียกเฉพาะในช่วงนั้นว่าเป็นห่าปีละกาเพราะมีระบาดหนักในปีละกา รัชกาลที่ 3 ท่านก็ทรงมีรับสั่งให้ปล่อยสัตว์ต่างๆเป็นการทำบุญเพื่อแก้เคล็ดแต่การเกิดหหิวาตกโรคนั้นก็ยังระบาดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 เมื่อประมาณปี 2403 แล้วก็ระบาดมาจนถึงช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 เมื่อประมาณปี 2416 ซึ่งก็เป็นการเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก การเกิดหหิวาระบาดอย่างต่อเนื่องมาตลอดนั้นสุดท้ายแล้วประเทศไทยเราก็สามารถขจัดออกไปได้ เมื่อ เราเริ่มมีความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ามาแพร่หลายทำให้เราเกิดความเข้าใจในโรคระบาดต่างๆที่เกิดขึ้น และ ที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณมากๆก็คือในช่วงที่ รัชกาลที่ 5 คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ทรงมีประกาศรับสั่งให้จัดตั้ง กรมสุขาภิบาลเพื่อจัดทำน้ำประปาให้กับราษฎรได้ใช้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปใช้น้ำในแม่น้ำลำคลองโดยตรง ซึ่งก็เป็นจุดตั้งต้นของการระบาดของโรคไหวาตกโรคในสมัยก่อนนั่นเอง จึงทำให้การระบาดของโรคห่าหรือว่าไหวาตกโรค ในประเทศไทยยุคหลังๆเบาบางลงไปจนเรียกได้ว่าแทบจะหายไปจากประเทศไทยอย่างถาวร ลองถอยหลังไปให้ไกลกว่านี้อีกนะครับเมื่อกี้ 170-180 ปีเราถอยไปถึงในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีการเกิดโรคระบาดที่รุนแรงคือไหวาตกโรคระบาดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่ 2 เมื่อประมาณปี 2362 ถึง 2363 พระองค์ท่านก็ทรงมีรับสั่งให้ประกอบพิธีนะครับอันนี้เป็นพิธีกรรมใหญ่เลยก็คือพระราชพิธีอาพาธพินาศ โดยมีพระบรมราชโองการว่าเป็นการเพื่อปลอบประโลมจิตใจราษฎร และเป็นการปัดรังควานให้แก่พระนคร แล้วก็ทรงประกาศต่อด้วยนะครับว่าไม่ให้ราษฎรทั้งหลายออกไปล่าสัตว์แล้วก็ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยเด็ดขาดให้ราษฎรอาศัยอยู่แต่ในบ้านเรือนห้ามออกจากที่พักอาศัยจริงๆตรงนี้ก็ถือว่าทันสมัยนะครับทันสมัยมากๆเพราะ200กว่าปีต่อมาเราก็ยังใช้มาตรการนี้อยู่เมื่อเกิดโควิด -19 ก็ถือว่าในช่วงนั้นเป็นมาตรการ work from home ครั้งแรกของประเทศไทยก่อนการเกิดสถานการณ์โควิด -19 เสียอีกนะครับเป็น200 ปีเลยทีเดียว ในการจัดพระราชพิธีอาพาธพินาศในสมัยรัชกาลที่2นี้นะครับก็ปรากฏว่ามีพระภิกษุมีราษฎรซึ่งก็มาเข้าร่วมพิธี ร่วมแล้วก็ยังเสียชีวิตด้วยโรคหา บางท่านก็เสียชีวิตในพิธีบางท่านก็เสียชีวิตระหว่างเดินทางกลับที่พัก ทำให้ราษฎรพลเมืองก็เกิดข่าวร่ำลือว่าผีฮามีกำลังแกร่งกล้ากว่าพิธีที่จัดทำให้การระบาดครั้งต่อมานะครับพระองค์ท่านก็สั่ง ยกเลิกการจัดพระราชพิธีนี้อย่างถาวรเลยทีเดียว ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ท่านฟัง 2-3 ตัวอย่างที่ผ่านมานั้นก็เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วภาคพิธีกรรมกับคนไทยเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับประชาชนคนไทยเรานั้นก็เคยมีการลองผิดลองถูกกับการใช้ภาคพิธีกรรมเพื่อทำการต่อสู้กับโรคระบาดมาแล้วและก็ต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับสถานการณ์วิกฤตนั้นอย่างไร จนเมื่อเรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์การสาธารณสุขสมัยใหม่เข้ามาเราจึงสามารถป้องกันแก้ไขการระบาดของโรคได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จริงๆเรายังมีพิธีกรรมส่วนอื่นๆอีกด้วยนะครับไม่ใช่แต่เรื่องโรคระบาดอย่างสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาตอนก่อนกรุงแตกก็จะมีพิธีกรรมต่างๆในการที่ ปลอบประโลมขวัญกำลังใจ ราษฎรในพระนครขณะที่พม่าล้อมในขณะที่พม่าทำการ ล้อมเมืองอยู่เรียกว่ามีศึกต่างเมืองมาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับพอพ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาก็แตกเสียให้กับพม่าเช่นกัน พิธีกรรมต่างๆที่จัดขึ้นเมื่อมีวิกฤตการณ์ใดๆที่อาจส่งผลร้ายต่อครรลองชีวิตที่เกิดขึ้น ก็จะมีการจัดพิธีกรรมขึ้นมานะครับหลักใหญ่อย่างที่บอกว่าเป็นการปลอบประโลมขวัญและก็ให้กำลังใจแต่การที่จะผ่านไปได้นะครับจริงๆแล้วก็คือการ ใช้สติปัญญาความรู้ที่ถูกต้อง เข้ามาไตร่ตรองแก้ไขสถานการณ์ที่อาจจะส่งผลร้ายเป็นหลักสำคัญเพื่อให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายนั้นไปได้นะครับ ถ้าพิจารณารูปแบบพิธีกรรมส่วนใหญ่ ที่หลายสำนักนำมาใช้นั้นนะครับอย่างที่ผมเคยเห็นหรือเคยทราบก็จะเห็นว่านำมาหรือว่าดัดแปลงมา จากพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์ที่มีอยู่ในตำราเก่าแก่โบราณไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใครเป็นผู้ที่คิดทำพิธีนี้ ขึ้นมาแต่คาดว่าก็น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัย ซึ่งต่อมา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามารา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ท่านก็ทรงปรึกษากับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชหรือว่าสาปุตสะเทโว สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สถิตณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าพระองค์ เป็นเรียกว่าสมเด็จพระสังฆราชพิเศษนะครับ เพราะว่าทรงมีปริญญาถึง 18 ประโยค ซึ่งทั้งสองท่านสองพระองค์ท่านก็ได้รวบรวมกำหนดเป็นข้อพิธีเอาไว้ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นเอง ซึ่งจากต้นทางที่ทั้งสองพระองค์ท่านได้รวบรวมเป็นข้อกำหนด เป็นพิธีต่างๆเอาไว้นั้นเมื่อผ่านการดัดแปลงนะครับ ก็เป็นพิธีกรรมต่างๆในปัจจุบันทำให้นอกจากจะมีเรื่องราวทางพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียว ก็จะเพิ่มเรื่องราวพิธีทางไสยศาสตร์ หรือทางด้านอื่นเข้ามาด้วยเรียกว่ามีครบนะครับ ทั้งผีทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธ รวมอยู่ในพิธีเดียวกัน จากเดิมที่จะใช้เน้นหลักทางพุทธศาสนาที่มีการบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นกุศลสำหรับผู้ที่ตั้งอยู่ในความสวัสดิมงคล เมื่อดัดแปลงเพิ่มเติมพิธีด้านอื่นเข้ามาแล้ว นะครับ ผู้ที่ประกอบพิธีกรรมก็จะต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทางพุทธศาสนาที่ตนเองทำให้กับเทวดาต่างๆ โดยหวังผลตอบแทนก็คือ การผ่านพ้นพยันตรายต่างๆที่จะเข้ามากลับมามีความเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ ดังนั้น ท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติลองไตร่ตรองดูว่าหากท่านประพฤติปฏิบัติตนตามหลักการทางศาสนา ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีอำนาจจากการตั้งอยู่ในความเป็นสวัสดิมงคลก็จะส่งผลปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยให้กับท่านโดยตรง แม้แต่เทวดาต่างๆก็ต้องใช้เทวานุภาพมาคุ้มครองท่าน จึงไม่มีความจำเป็นนะครับไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องใช้เส้นทางที่อ้อมไปบูชาสิ่งอื่นๆหรือจะต้องเสียเวลาเสียทรัพย์สินเสียเงินทองในการไปเข้าร่วมพิธีกรรมหรือแสวงหาวัตถุบูชาต่างๆเพื่อเสริมดวงชะตาทำให้เกิดผลที่ย้อนกลับมาปกป้องคุ้มครองท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่ ต้องบอกว่า ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าทุกท่านสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆโดยการใช้ อำนาจ ของ พุทธคุณนั่นเองนะครับคุณงามความดีต่างๆที่ท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองท่าน ราหูนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การเกิดเงามืดที่ปกคลุมโลกเราหรือที่เราเรียกกันว่าการเกิดคลาดทำให้สภาวะแวดล้อมมืดมนไม่แจ่มใส โบราณอาจารย์ท่านจึงเปรียบราหูเหมือนอวิชชาที่บดบังรอบๆตัวบุคคลเกิดอารมณ์ที่มัวเมาต่างๆนานา ดังนั้นหากท่าน ไปกระทำการใดๆที่ส่งเสริมต่อราหูก็จะถือว่าท่านไปส่งเสริมต่ออวิชชานั่นเอง เมื่อส่งเสริมแล้วอวิชชาเหล่านั้นก็จะเข้ามาบดบังสภาวะแวดล้อมรอบตัวท่านให้มืดมนให้หม่นมัวยิ่งขึ้นนั่นเอง คำแนะนำสำหรับการรับมือกับราหูอย่างมีประสิทธิภาพนั้นก็คือการตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีตั้งอยู่ในความไม่ประมาทความมีสติสัมปชัญญะคอยกำกับตลอดเวลา ก็จะทำให้ตัวท่านนั้นเกิดปัญญาเกิดหนทางสว่างขึ้นในจิตใจความสว่างด้วยสติ และปัญญาก็จะเป็นแสงสว่างที่ส่องไปให้ราหูที่หม่นมัวนั้นสว่างขึ้นเป็นราหูที่ไม่มืดมนไม่มัวเมาจนขาดสติ กลับมาส่งผลที่เป็นคุณให้กับครรลองชีวิตของท่านได้ผ่านพ้นพยันตรายพบกับความดีงามความสว่างไสวประสบความสำเร็จตามที่ท่านประสงค์ได้อย่างแน่นอนมาถึงตรงนี้นะครับก็เพื่อให้ท่านที่ติดตามได้มีความมั่นใจมากขึ้น ก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมไปจากที่แนะนำมาแล้วนะครับว่า ในการดำเนินครรลองชีวิตร่วมกับราหูอย่างมีเหตุมีผลไม่งมงายนั้นสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ข้อแรกท่านก็ต้องทำความเข้าใจว่าดาวพระเคราะห์ทุกดวงมีทั้งด้านที่ดีด้านที่ไม่ดีไม่ยกเว้นนะครับแม้แต่ดาวพฤหัสบดี ราหูก็เช่นเดียวกันลองย้อนกลับไปทบทวนดูว่า หลายครั้งนะครับที่ผมพูดว่าราหูมีส่วนที่ดีอย่างไรท่านมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีใดมีความสัมพันธ์กับราหูเช่นไร และ ท่านต้องคอยเตือนสติตัวเองให้นำเอาส่วนดีของราหูออกมาใช้ แล้วประโยชน์ก็จะตกกับตัวของท่านเองนะครับเพราะว่าถ้าท่านมองเห็นแต่ส่วนเสีย ท่านก็จะ มองไม่เห็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากว่าต้อง มัวแต่วิตกกังวล เพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะมองหาส่วนที่ ดีของราหูเช่นเดียวกับดาวพระเคราะห์อื่นๆข้อที่2ควรตรวจดูพื้นดวงชะตาของท่านด้วยว่าราหูนั้นมีความสัมพันธ์กับดาวพระเคราะห์อื่นๆอย่างไรในพื้นดวงชะตาของท่าน รวมไปถึงช่วงเวลาที่ดาวพระเคราะห์ต่างๆโคจรด้วยเช่นกัน เพื่อที่ท่านเองจะได้เตรียมการ ตั้งรับหรือเตรียมป้องกันเอาไว้ก่อน อย่างเช่นเราก็ทราบว่าราหูกับดาวพุธนะครับก็เป็นคู่ศัตรูกันนะครับ พุธอันธพาลวิวาทราหูอันนี้ก็เป็นคำทางโหรที่ท่องกันมาเมื่อถึงช่วงเวลาที่ดาวพระเคราะห์ทั้งสองดวงนี้โคจร สวนกันท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาของท่านเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่า มีโอกาสที่จะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันกับบุคคลอื่นได้โดยง่าย หรือว่าท่านก็มีโอกาสที่จะมีโทษเพราะปากหรือเพราะคำพูดนั่นเองอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับช่วงประมาณวันที่ 6 มีนาคม 2568 ผมจำเวลาไม่ค่อยได้นะครับจำไม่ได้ว่าเป็นช่วงไหนแต่เป็นวันนี้น่าจะเป็นวันนี้แหละครับ 6 มีนาคม 2568 ซึ่งราหูกับดาวพุธจะโคจรสวนกันอยู่ที่ราศีมีนก่อนที่ราหูจะโคจรย้ายราศีนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเกิดการกระทบกระทั่งหรือวิวาทกันด้วยวาจาเกิดขึ้นกับ หลายๆท่านด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้ท่าน เข้าใจนะครับแล้วก็รู้เรื่องราวทางดวงดาวทางโหราศาสตร์และก็นำมาใช้เตรียมการตั้งรับเตรียมการป้องกันให้กับตัวท่านเองได้ ข้อที่ 3 ไม่ว่าคำพยากรณ์ของลัคนาราศีท่านเป็นเช่นไรทั้ง 12 ราศีนะครับไม่ว่าจะดีจะร้าย ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแนวทางกว้างๆเท่านั้นท่านไม่ควรอยู่นิ่งเฉยโดยเปล่าประโยชน์ไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายท่านต้องไม่รอคอยบุญวาสนาหรือโชคชะตาลาภลอยอย่าหยุดการพัฒนาตัวเองท่านต้องพยายามเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองในทุกๆด้านเมื่อมีปัญหาต่างๆเข้ามาในครรลองชีวิตท่านต้องมองหาโอกาสจากสิ่งที่จะเข้ามาอย่างไม่ย่อท้อ โอกาสสำหรับท่านที่มองหาแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มากกว่าคนที่ท้อถอย เหมือนนิทานเรื่องหนูสองตัวนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่ตกลงไปในถังน้ำนม หนูตัวแรกก็ไม่ต่อสู้ดิ้นรนก็จมถังน้ำนมตายไป หนูตัวที่สองก็เรียกว่าถีบตะกุยตะกายเพื่อเอาตัวเองให้รอดออกจากน้ำนมนั้นตลอดเวลาจนกระทั่งว่าผิวของน้ำนมก็จะแข็งกลายเป็นชีสหนูตัวนั้นก็รอดตายแล้วก็แถมยังได้กินนมกินชีสตามที่ ต้องการอีกด้วยนะครับซึ่งก็ แสดงให้เห็นถึงความมานะอดทนต่อสู้จนเอาชนะปัญหาได้อย่างงดงามแล้วก็จะได้รับรางวัลตอบแทนนั่นเอง ข้อที่ 4 ก็เป็นเรื่องที่ท่านสามารถทำปัจจุบันกรรมของท่านให้เป็นความดีแบบง่ายๆโดยการยึดมั่นในความกตัญญูรู้คุณดูแลเอาใจใส่ต่อบุปการีต่อบุคคลในครอบครัวของท่านทำบุญตักบาตรตามปกติ บริจาคทรัพย์สินเป็นทานในการช่วยเหลือ ผู้อื่นตามกำลังไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของท่าน ปัจจุบันกรรมที่ดีเช่นนี้ ซึ่งถ้าหากท่านปฏิบัติแล้วก็จะส่งผลดีให้กับตัวท่านเองและครอบครัวให้ร่วมมือกันผ่านพ้นปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาได้อย่างแน่นอนโดยที่ท่านไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่จะต้องไปทำพิธีกรรมในการเดินทางไปกราบไหว้บูชาอะไรต่างๆเลยนะครับ โอกาสในการทำดีนั้นก็อยู่รอบๆตัวท่านนี่แหละ นี่ก็เป็นหลักง่ายๆนะครับที่ถือว่าท่านสามารถดำเนินครรลองชีวิตของท่านร่วมกับ ราหูได้โดยไม่ยากนัก ในอดีตก็มีอาจารย์โหรผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผมก็ขอยกคำกล่าวของท่านขึ้นมาท่านก็บอกว่าการงมงายนั้น เสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพย์สินเงินทอง ถ้าท่านเอาเวลาที่สูญเสียไปกับการงมงายนั้นไปงมกุ้งหอยปูปลาในแม่น้ำลำคลองก็น่าจะได้ประโยชน์ ต่อตัวท่านเองมากกว่าท่านก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับว่าคำกล่าวของอาจารย์โหรผู้ใหญ่ท่านนี้ จริงหรือไม่นะครับ สำหรับผู้ที่ได้ติดตามเรื่องราวของราหูมาจนถึงตรงนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะมีความเข้าใจพร้อมที่จะรับมือกับการโคจรย้ายราศีตามปกติของราหูซึ่งจริงๆแล้วก็โคจรตามปกตินะครับ ไม่มีการโคจรวิกลคติอะไรด้วยเพราะว่า ทุกๆ18เดือนก็ย้ายราศีครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับทุกๆ18เดือน18เดือนเศษๆก็ย้ายราศีครั้งหนึ่ง นะครับตรงต่อเวลาเสมอนะครับ ก็ขอให้ท่านที่เข้าใจตรงนี้ได้มองเห็นหนทางสว่าง ดังเช่นที่เมื่อ18เดือนที่แล้วผมก็เคยได้ยกคำกล่าวทางพุทธศาสนามาให้ฟังเอาไว้ครั้งหนึ่งนะครับว่าให้ท่าน มองเห็นในลักษณะที่เป็นทัศนานุตริยะซึ่งก็มีความหมายถึงว่าการมองเห็นอันยอดเยี่ยมที่ก่อให้เกิดความเจริญงอกงามแห่งจิตใจนะครับซึ่งท่านได้มองเห็นนั่นเองก็หวังว่า ความรู้ต่างๆในเรื่องราหูทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านในการที่จะได้ มองเห็นในลักษณะที่เรียกว่าทัศนานุตริยะอย่างที่ผมยกมากล่าวนะครับตั้งแต่เมื่อ 18 เดือนที่แล้วจนมาถึง รอบการโคจรของราหูในปัจจุบันนะครับก็ขอให้ ทุกท่านทำตัวอยู่กับราหูไปแบบสบายๆนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะครับมีข้อควรปฏิบัติต่างๆผมก็ได้กล่าวถึงหมดแล้วก็ ต่อไปเราก็คงกลับไปคุยกันถึงเรื่องอื่นๆทางโหราศาสตร์นะครับขอจบเรื่องราวของราหูเอาไว้ตรง ตอนที่ 16 นะครับ สวัสดีครับ